ในตอนนี้เห็นผมเป็นควายตัวแล้วหรือว่าอาจารย์ใหญ่
บ่ท่านได้ว่าเด้อ คิดไปเองเด้อนี่
คือจังไรพอแท้กันเฉยไว้ปัดแหงแต้งปัดแหงแต้ง นะเทศมือนี้เสียวคิดเอาแง่งขึ้นเตบาพุ่นหรือใด เสียวไปจากดาวจังตีโต
บ่ว่าแล้ว
กันนายรอย
นายร้อยบ่เอาอาจารย์สิเอาพระครูนี่ล่ะ
เบาอีหยังพ่อปานกันกับข่อยบ่เคยเรียนบ่เคยอ่านขั้นเพิ่นหวานข่อยกะหวานขั้นเพิ่นตมข่อยกะตมบ่จำโก ใส่ขี้ดิน นะมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งพระมหาเด่นปั่นกระต่ายติดติ้งแม่ใหญ่เอ้ยของจริงเจอของจริงบ่ต้องคาครับเอ สิไปเทเฮ็ดหยังว่าสาดบ่ได้กินเหล้าสิไปเมาเฮ็ดหยังบ่ได้กินน้ำดอกไตตรอนคึกอยากหัวทางกะงอนฟังเพิ่นถามบางเรื่องหันจากปันพ่อแต่มือ นะเมื่อได้เจ้าภาพต่างตั้งก่อกองพลาอุทิศคนตายขีดตะไลผลยาให้พระธรรมเอาไว้อาจารย์ ผู้จากบอกและในฉันที่บอกขอที่ท่านเขาละเขาน้ำนะ จำเอาตาครับถามผู้ที่เห็นแต่หัวที่ มีพระเจ้าเพียงผิดตามกษัตริย์กรุงราชคฤห์เป็นผู้ทำแต่เดิมครั้งนะปารบยังพงเตือผู้ตายไปดอกเป็นเปรตต้องเด็ดโอกาสโลกเขตเพิ่นได้เทศไปในข้อแห่งพระธรรมเปรตพระเจ้าพิมพิสารตนที่ลอยดอกลองน้ำเมื่อได้รับผลทานเอากุศลบันดาลดวงเมื่อดอกเมืองป่า พากันเอาต้นขึ้นตำทองเทวโลกให้ทุกข์โศกเดือดร้อนบ่เครื่องห่อนอยู่ตะวันเน บุญชาปนกิจจึงมีมาแต่เมื่อนั้นเท่ากระทั่งปัจจุบันเป็นประวัติสำคัญในหมู่เฮาได้เอาเยื่องเรื่องทำบุญหยาดน้ำกับบุคค ลผู้บ่อยากตามบ่ว่าเพิ่นว่าไว้ผลนั้นได้ต่างกัน ผู้ทำบุญบ่อยากน้ำได้ผลน้อยธรรมดาคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งองค์พระตถาคตนะมารในคราวนั้นละธรณีน้ำปั่นตะได้ผลแผ่นเดชเหตุที่เคยอยากน้ำกันลงไปใต้ที่ดินละม้วนไผ่บ้านตลอดเต็นดอกแผ่ภัยบารมี เนื่องจากคุณความดีที่ยาเทดอกยังน้ำนะตามที่มาสู้มาคำพระจอมทำให้บ่อยตกตามเพราะฉะนั้นการทำบุญญาน้ำกับบุคคลผู้บ่ญาน้ำผลจึงได้ว่าต่างกัน นะเส้นมาค่าของผู้ตายไปแล้วนานเสียใจมีสองทางหนึ่งทางดีสองทางเสียดอกเมื่อตายสลายร่าง นะคือบุคคลผู้ทำสร้างคุณความดี สนองต่อตายแล้วมี วิมานหอรอไว้ถ้ารับตอนขนอนเล่นอยู่สบายโว้กันยังง่ายง่ายเอาเอิ้นว่าทุกขติ ไผบ่ทำความดีจะต้องเดินทางชั่ว ไปจมหัว นอจมไทยในอาบัติมิตินี้เฮาเอิ้นว่าทุกขติมีแต่ทุกดอกตักไตไปมองไม่อยู่อาบัติ นะอีกอันหนึ่งเมื่อผู้ตายที่ตาผู้ว่าจะมีทับบุญหามีรุกขเทวดาภูมิเทวดาอาสกะเทวดาแม่นางธรณี ดอกข้าวตาดอกไปให้ มาเหตุตักขาไทยผู้ตาไก่นอแต่นโย น้ำข้าวตาจากโลกไต่กันไปที่ละบงตัว ที่บัญชี นอตนขวาไปเดินเปล่านอถามหาหากผู้ตายโมทนากับส่วนตัว ดอกไม้ไว้ เจตนาดอกตั้งไว้ตอนกระทงที่ที่แรกก่อนที่แจกเข้าน้ำมารู้ตั้งปรารถนา นะหนึ่งท่านผู้ตายในทุกข์คอยพ้นจากทุกข์สองท่านผู้ตายในทุกข์คอยทุกข์ยิ่งยิ่งเป็นโยตรงกะเต็มตาลกะเป็นอันรับผลทานเบื้อง บ่เสียเทียมนะสักอะไรก็คือแดนคนเยี่ยมก็คือเพียงดอกแต้มแตงคำว่าตา กาอะไรก็คือเมืองสวรรค์เกิดว่าผมรู้แจ้งบ่มีเดียวละเป้าตัวละขั้นจะไปอยู่พ้นอย่าลืมก่อความดี เสื้อผมเลย ดอกเด้อครับญาติลืมตาได้พร้อมนะจบทุนทอนคาถาบันโตของฉันตินนาทีเสวาคุณดอกความดีเป็นของประเสริฐเองโพดจริงแจ้งจันตะแดงนะจบตำนวนพาแจ้งได้ตำแหน่งปาราวา เทศกันมาพ่อควรดอกมันแจ้งคติแจ้ง นะ และมีบทแต้มบทตอนเป็นบทก่อนได้ฟังง่ายคือว่านี้ประโยชน์หลายอาตมาของพี่น้องจะลองให้เจ้าภาพงานนะขอขอบคุณทุกท่านที่ป่วยวางผลพลาคงที่กรมเจตนาที่ได้มนมา แจ ผู้ทางธรรมผู้ทางแหลแปลบทความสมบทเทศจานทองเป็นแจ้งข้อน้อยประพันธ์ให้เยี่ยมสมัย ขออภัยโทษด้วยหาผิดพลาดอโหสิเด้อแม่เด้ออาตมา ขอขอบใจผู้กาโยมที่ฟังเรื่องเจ็บเอาไปคันจำได้คันสงสัยนอนตอนใดจังมาถามอีกทีไหมเอาละนะ นะ พักไป จังมาตีร้องไว้ นะ พระอ้วนคอย สิไว้ลงแล้วละนะ สัทธา ยับเข้ามาเจ้าภาพ